สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เนาะก็หลังจากที่ผลสลากกินแบ่งออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจ๋าก็ วันนี้นะคะจ๋ามีชุดตัวเลขมาให้ตามต่อทันทีเลยนะคะ ซึ่งใครที่ได้ติดตามจ๋าไว้นะคะ ตั้งแต่ งวดที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับเลขของ พระอาจารย์เดือนชัยนะคะที่ผ่านมาเนาะก็เข้าอีกนะคะ อันนี้เพื่อนๆหลายท่านก็อาจจะลืมไปแล้วนะคะ เพราะว่ากระแสเลขใหม่มาแรงมากนะคะสำหรับเกี่ยวกับเรื่องคดีของน้องชมพู่เนาะอ่ะแล้วนะคะจ๋าจะบอกนะคะว่างวดนี้นะคะเลขของพระอาจารย์เดือนชัยเข้าอีกแล้วนะคะ แต่ว่า เป็นเลขที่ท่านได้พูดเอาไว้นะคะ ซึ่งจ๋าก็ได้บอกเพื่อนๆไปแล้วเนาะได้ทำคลิปบอกไปนะคะ ก็ ที่บอกว่าเลขเลขที่หลุดปากจากพระอาจารย์นะคะ ก็เข้าทุกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีเลขไหนบ้างเนาะ ค่ะ อันนี้นะคะถ้าถือได้เนาะก็จะเข้ามาติดต่อกันทั้งหมดสามงวดแล้วนะคะสำหรับเลขของพระอาจารย์เดือนชัยนะคะ หากใครที่ได้มองข้ามไปนะคะงวดนี้อย่ามองข้ามเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่าเลขของพระอาจารย์เดือนชัยอ่ะจะมีเลขไหนที่จะนำมาฝากบ้างนะคะ ที่ยังเหลือที่ยังไม่ออกเนาะซึ่งอ่าจะมีแค่ ชุดนะคะ รอบแรกเนาะชุดครั้งแรกที่ออกเป็นชุดสามตัวโตเอ่อขออภัยค่ะสามตัวโต๊ดเนาะของพระอาจารย์เดือนชัยที่ท่านได้เขียนบนจานนะคะ อ่าท่านได้เขียนเจ็ดหกห้าแต่มันออกห้าหกเจ็ดใช่ไหมอ่าแล้วงวดนี้นะคะอ่า งวดต่อมานะคะมันอ่าชุดตัวเลขออกเก้าหกเจ็ดนะคะกับอ่าหกสี่ซึ่งก็เป็นเลขของพระอาจารย์เดือนชัยอีกเนาะที่ท่านได้เข้าป่าอ่าเข้าป่า อ่าแล้วทำพิธีเปิดป่าใช่ไหมแล้วท่านอ่ะพูดว่าอ่า เจ็ดหกสี่เจ็ดหกสี่ประมาณนี้นะคะเจ็ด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 หกสี่หกสี่ประมาณนี้เนาะก็เข้าเข้าในงวดถัดมานะคะ นั่นก็คืออ่างวดที่ออกเก้าหกเจ็ดกับหกสี่เนาะมันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ แล้วนะคะหลังจากนั้นนะก็มีหลายๆ ครั้งหลาย ๆ เหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าบางท่านนะคะอาจจะมองข้ามเลขชุดนี้ไปนะคะ ซึ่ง ทางทางทางสื่อเนาะก็ได้ออกนะคะ ข่าวเกี่ยวกับท่านนะคะที่ท่านได้ ไปทำพิธีนะคะณที่ที่หนึ่งเนาะแล้วท่านก็ได้พูดเอาไว้นะคะว่าหกแปดห้าตรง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 เป๊ะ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 นะคะอันนี้จ๋าได้ทำคลิปบอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบางท่านก็อาจจะลืมไปนะคะหรือเปล่าเนาะเพราะว่า <laughs> มันก็ตั้งแต่ต้นเลยเนาะตั้งแต่ต้นต้นงวดเลยเออประมาณนี้นะคะตั้งแต่ต้นงวดเลยแล้วนะคะอ่าจ๋าก็เลย เออบอกบอกไวไปก็เพื่อนๆก็อาจจะลืมเนาะจริงๆนะคะเพราะว่า ตัวจ๋าเองอ่ะจ๋าก็ หาแนวทางมาให้เพื่อนๆนะคะก็เอาไว้ให้ลุ้นกันใช่ไหมอ่าแล้วนะคะอ่าที่บอกว่าอ่าเลขของพระอาจารย์เดือนชัยยังมีอีกเหรอนะคะที่ว่า ท่านตั้งใจจะให้ตั้งใจจะพูดหรือว่าอ่า มันมันไม่ได้ว่าเป็นการสมมุตินะคะไม่ได้เป็นการสมมุติแต่ว่ามันยังมีชุดที่เหลืออยู่นะคะที่ท่านพูดออกมานะคะหลุดปากออกมาแล้วมันออกนะคะอ่ามันยังคงมีอยู่นะคะ แต่นะคะเพื่อนๆก็ต้องจำไว้ด้วยนะคะว่ามันเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะให้เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะในการรับชมรับฟังนะคะแล้วนะคะก่อนอื่นนะคะก็ลืมเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลนะคะในทุกๆคลิปเลยนะคะอ่ะแล้วถ้าสมมตินะคะว่าเหมือนเหมือนเหมือนอย่างที่ว่า พระอาจารย์เดือนชัยอ่ะพูดท่านตั้งใจพูดทำนองว่าอ่าเกี่ยวกับตัวเลขใช่ไหมเออแล้วนะคะ ยังมีอีกเหรอนะคะที่หลายท่านสงสัยว่าตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะที่ว่ามันยังคงจะออกอีกอ่ะเออมันถามจ๋านะคะสามงวดนะคะสามงวดติดแล้วเนาะที่ออกมานะคะก็จะมี เจ็ดหกห้านะคะที่ออกหกห้าเจ็ดเอ่อห้าหกเจ็ดอ่าแล้วก็มีเก้าหกเจ็ดกับหกสี่อันเนี้ยทั้งบนทั้งล่างนะคะแต่เป็นแค่สองชุดชุดสองตัวนะคะ แล้วก็ยังคงมีนะคะนั่นก็คืองวดนี้ล่าสุดนะคะของวันนี้เลยนะคะออกบนนะคะสองห้าแปดล่างแปดสามนะคะซึ่ง แปดห้าห้าแปดนะคะก็เป็นเลขของพระอาจารย์เดือนชัยนะคะที่ท่านไปทำพิธีอยู่ณที่นึงนะคะแล้วท่านได้พูดออกมานะคะหกแปดห้านะคะตรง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 เป๊ะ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 อันเนี้ยนะคะ หลายท่านอาจจะ ลืมไปหรือเปล่าแต่ว่าบางท่านที่ได้ติดตามในการหาข้อมูลของจ๋าก็อาจจะได้โชคกันไปนะคะใครที่ปักหลักนะคะในการ อยากจะเสี่ยงโชคกับอ ของหลวงปู่เดือนชัยอ่ะก็ลองดูนะคะ อย่างงวดเนี้ยนะคะงวดต่อไปเป็นงวดของวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะสิบหกกรกฎาคมเนาะยังคงมีอยู่นะคะตัวเลขที่ท่าน พูดออกมาแล้วมันยังไม่ออกนะคะ อ่าซึ่งตัวเลขที่จ๋าจะนำมาฝากในวันนี้นะคะ อ่าก็คือนะคะจะมี ครั้งหนึ่งนะคะที่ท่านได้พูดเกี่ยวกับหลักธรรมไว้นะคะนั่นก็คือท่านบอกว่าอ่าหลักธรรมทั้งหมดนะคะจะมีอ่า สิบหกนะคะสิบห้ากับสิบหกประการนะคะแต่ห้ามขาดเลยนั่นก็คือขันธ์สี่ขันธ์ห้านะคะ อันเนี้ย อ่ามันก็ยังคงเป็น สิ่งที่ท่านได้พูดเอาไว้นะคะถ้าหากว่า ถ้าท่านหลุดปากมาแล้วจะมีโชคนะคะเลขชุดนี้ก็น่าจะเป็น ตัวเลขที่น่าเก็บไว้ลุ้นนะคะ และก็นะคะยังมีอีกนะคะ นั่นก็คือเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะชุดชุดที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือชุดวันนี้นะคะ นั่นก็คือ อ่ามันออกไปแล้วเนาะอ่าสองห้าแปดนะคะ แต่ท่านได้พูดนะคะว่าหกแปดห้าตรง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 เป๊ะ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 ใช่ไหมอ่าแล้วนะคะ ก็ไม่แน่เนาะยังคงติดไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเลขเก่าอ่ะออกซ้ำนะคะอย่างอ่าหกเจ็ดเจ็ดหกอ่ะออกบนสองงวดติดเลยนะคะงวดนี้ก็ไม่แน่เนาะเพื่อนๆก็ลองติดไว้นะคะหกแปดห้าเนาะแล้วนะคะยังมีอีกนะคะ นั่นก็คือก่อนที่ท่านจะออกจากวัดนะคะ ท่านก็ได้ทำพิธีแล้วเกิดลูกศิษย์ท่านอ่ะ อ่ามีอาการผิดปกติแล้วก็พูดตัวเลขออกมานะคะว่าหกหนึ่งสี่เนาะพูดซ้ำๆๆๆนะคะพูดซ้ำแบบ พูดแต่หกหนึ่งสี่ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำตลอดเลยนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นน่ะก็บอกว่าจะไปกับพ่อจะตามกับพ่อไปตามพ่อนะคะ นั่นก็คือไปตามหลวงปู่เองที่ว่ามีหนังสือออกมาแล้วให้ท่านอ่ะออกจากจังหวัดมุกดาหารเนาะอันเนี้ยก็น่าเก็บไว้ลุ้นแล้วก็ยังคงมีอีกนะคะ นั่นก็คือท่านพูดเอาไว้นะคะว่าหกสี่หกห้าออกไปแล้วนะคะ ก็อาจจะออกอีกได้นะคะ ซึ่งเลขหกห้า ยังไม่ออกนะคะหกห้ายังไม่ออกนะคะอ่าเพราะว่า ท่านพูดไว้นะคะว่าหกสี่หกห้านะคะ แต่หกสี่มันออกไปแล้วเนาะงวดนึงเนาะแล้วหกห้ามันยังไม่ออก แต่ว่าหกห้าถ้าเป็นชุดเดียวกับที่ว่าอ่าหกแปดห้าถ้าหากตัดเล่นสองตัวเนาะเราตัดแปดออกนะคะแปดห้าออกก็ยังเหลือหกห้าใช่ไหมอ่าหกห้ากับหกแปดอยู่นะคะ อันเนี้ยมันก็เอ่อยังคงเป็นตัวเลขที่แบบว่ามาจากของพระอาจารย์เดือนชัยอยู่นะคะเนี่ยตัวเลขทั้งหมดที่ยังคงอยากให้เพื่อนๆได้ลุ้นอยู่เนาะก็คือนะคะหนึ่งนะคะนั่นก็คืออ่าเลขหลักธรรมของหลวงปู่เดือนชัยที่ท่านได้พูดเอาไว้นะคะสองนะคะนั่นก็คือเลขที่ ท่านได้ทำ พิธีอยู่แล้วลูกศิษย์ท่านได้เผลอพูดตัวเลขออกมานะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นการสื่อสื่อออกมาจากท่านเองก็เป็นได้นะคะ และสามนะคะนั่นก็คือตัวเลขที่ท่านบอกว่าตรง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 เป๊ะเป๊ะเป๊ะงวดนี้มันออกสองตัวงวดหน้าไม่แน่นะคะ อาจจะมาสามตัวก็ได้นะคะ อันนี้มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าน่าติดไว้นะคะ เพราะว่าสามงวดแล้วนะคะสามงวดที่เลขของพระอาจารย์เดือนชัยออกมานะคะ จ๋าก็อยากให้เพื่อนๆเนาะยังคงติดตามอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าจับตัวเลขออกมาเนาะจับจับจับออกมาที่ที่จ๋าจับออกมาให้เพื่อนๆเลยนะคะ มันก็เอ่อจะเป็นตัวเลขที่เอ่อน่าลุ้นนะคะ เพราะว่า เอ่อถ้า เป็นไปได้นะคะจ๋าจะอย่างงวดนี้นะคะ ถ้าหากงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะ ออกนะคะแล้วงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมออกอีกนะคะ แล้วงวดนี้จ๋าจะคัดเฉพาะมาเลยนะคะ เพราะว่าจ๋ายังคงมีข้อมูลอยู่นะคะ เพราะว่าอ่ามันยังคงมีอยู่หนึ่งชุดนะคะ ที่จ๋าติดตามมาอยู่เลยนะคะ นั่นก็คือของอ่าชุดของ จะอั้นอีกไหมนะคะแอดหมายเนาะเพราะว่า แอดหมายอ่ะให้มางวดแรกนะคะหกสี่งวดนี้ให้มาแปดห้าใครที่ติดตามจ๋าอยู่เนาะจ๋าได้ลงให้อยู่นะคะเดี๋ยวรองวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะถ้าอ่าเขาให้มาแล้วจ๋าจะรีบนำมาลงให้นะคะแต่วันนี้จ๋าก็ยังคงมีเลขของพระอาจารย์เดือนชัยมาฝากเพื่อนๆอยู่เนาะอ่า จะอั้นอีกหรือเปล่าอันนี้จ๋าไม่รู้นะคะเพราะว่าบางเจ้าเขาอั้นนะคะอ่าแปดห้าเนาะบางเจ้าก็อั้นแต่แปดหกบางเจ้าก็อั้นแปดห้าแปดหกเลยนะคะแล้วก็แปดสองสองแปดนะคะอันเนี้ยจ๋าก็เลยเอ่ออยากเอามาฝากเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆจะไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะเอาไว้ลุ้นกันเนาะอ่ายังไงนะคะวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านมากๆเลยที่เข้ามาติดตามรับชมวันนี้จ๋าก็ต้องขออภัยนะคะที่เอ่อไม่ได้มา ให้อ่าตัวเลขปิดท้ายของวันนะคะเพราะว่า ขอบอกเลยไม่ว่างจริงๆเลยนะคะแต่ว่าก็ต้องขออภัยนะคะแต่ว่าก็อาจจะเป็นประโยชน์อยู่ที่ผ่านมาที่จ๋าหาข้อมูลโดยรวมมาให้นะคะอ่ายังไงก็ขอให้เพื่อนๆเนาะจับจับชุดตัวเลขไปเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งก็ขอให้ได้รางวัลนะคะขอให้เพื่อนๆเฮงๆกันทุกท่านเลยนะคะสุดท้ายนี้ขอให้โชคดีกันนะคะในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ